การขจัดข้อโต้แย้งเป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งนักธุรกิจกิฟฟารีนจำนวนมาก มักประสบปัญหาเวลาเปิดใจผู้มุ่งหวัง วันนี้แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์พร้อมคุณพงศ์พสุ อุณาพรหมจะมาชี้แนะ และให้แนวทางในการขจัดข้อโต้แย้ง เพื่อความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย จะเข้มข้นแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
โอกาสที่เราจะเจอคำว่าข้อโต้แย้งเนี่ยจะน้อยลงนะถ้าเผื่อท่านมีจังหวะเวลาแล้วก็วิธีการพูดที่ดีนะคะ
ครับ
อย่างที่พูดนะคะว่าอย่าตั้งใจมาก เวลาจะไปเจอผู้มุ่งหวังหรือเพื่อนเนี่ย อย่าไปคิดท่องว่าวันนี้ต้องเอาให้ได้เลย ปิดยอดพันห้า
ครับ
ถ้าคิดแบบเนี้ยเหมือนใจเราเนี่ยตั้งใจจะไปชวนไอ้ความกดดันนั้นน่ะมันจะมาอยู่ที่ตัวเราอะค่ะ
ครับ
ตอนไปหน้าตาเราจะแบบเอาจริงเอาจังมากนะคะ ตั้งอกตั้งใจมาก แล้วก็จะต้องเอาให้ได้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นการกดดันทั้งตัวเองและทั้งเพื่อนที่เราไปชวนนะคะ
ครับ
หมอจึงชอบพูดเสมอว่าให้คิดว่าเราไปเล่าเรื่องจริงกับเรื่องดีๆให้คนฟัง
ใช่ครับ
ดีกว่าคิดว่าวันนี้เราจะต้องไปชวนไปปิดเคสให้ได้สักสองเคส แล้วเราอาจจะเครียดค่ะ
เราเคยนั่งคุยกันว่าเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าความเสี่ยงของ Giffarine คืออะไร วิเคราะห์เสร็จเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันแทบไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย ทันทีที่เราบอกว่าเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าสิ่งที่เธอกลัวจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ใน Giffarine และความเสี่ยงมันไม่มี วันนี้ถามว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นของการทำธุรกิจเนี่ยถ้าทำตามคำแนะนำของบริษัทเนี่ยเรามีแต่ได้โดยเฉพาะกำไรนับตั้งแต่เดือนแรกของการทำธุรกิจนะครับ